ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับนายวัฒนา พุฒิชาติก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่
ขณะนี้ท่าน วัฒนาพุทธิชาตินะคะ
บ้านฮ่อง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็
พัฒนานะครับ
มาถึง บริเวณพิธีแล้วนะคะ เราชาวบ้านฮ่องสามัคคีตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษต้อง ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยความยินดียิ่งนะคะ ก็มีโอกาสนะคะได้ให้การต้อนรับท่านวัฒนา พุฒิชาตินะคะ และภริยาท่านนะคะ ต้อง ขอต้อนรับท่านเกือบ60 กิโลนะคะให้ท่านได้ นั่งพักนะคะดื่มน้ำเย็นสักครู่นะคะ ซึ่ง 11 ตำบลสำโรงพลันอำเภอไพรบึงนะคะซึ่งการสร้างบ้านในครั้งนี้นะคะโดยความร่วมมือของทางอำเภอไพรบึงโดยท่านบุญญาฤทธิ์เยี่ยมยอดและ นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กรุณามาทำพิธีมอบบ้านในครั้งนี้ ในลำดับนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านวัฒนา พุฒิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เปิดกรวยดอกไม้ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และประจำแท่นพิธีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณยาริศเยี่ยมยอดนายอำเภอไพรบึงได้กล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานการสร้างบ้านผู้ด้อย
ท่านวัฒนา พุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กับผม นายบุญยฤทธิ์เยี่ยมยอด นายอำเภอไพรบึง พร้อมด้วย ผู้พิการ และผู้ที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน ขาดโอกาสทางสังคม ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน เนื่องในงานเฉลิมฉลอง 203 เลขที่ 43 หมู่ที่ 8 ตำบลดินแดง งบประมาณ 500,000 บาท จิตอาสาภาคประชาชน บัดนี้ได้เวลาพิธี ได้กรุณาให้โอวาท ให้กับครอบครัวผู้รับมอบบ้านและคณะมอบป้ายบ้านหลังที่หนึ่งและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และ
ญาตได้ นำเรียนเชิญนะคะท่านประสบผลสุภาพนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงพลันนะคะได้กรุณากล่าวรายงานข้อมูลทั่ว
เรียนท่านวัฒนา พุฒิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กับผมนายประที่ขอรับความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย โดยได้จัดเวลา 15 วัน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณสมทบเพิ่มเติมในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ขาดเหลือสำหรับการสร้างบ้านให้แล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีได้ให้โอวาทแก่ครอบครัวผู้รับมอบบ้านพร้อมทำพิธีเปิดบ้านดังกล่าวต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
เชิญนั่งเลยครับ ครับเรียนท่านนายอำเภอ ไพรบึงครับท่านบุญยฤทธิ์เยี่ยมยอดนะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธร ไพรบึงครับแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาว ตำบลสำโรงพันธ์ที่เคารพทุกท่านนะครับไม่ต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอ ขอบพระคุณท่านนายกครับที่ได้กรุณา รายงานข้อมูลต่างๆครับซึ่งใน บ่ายวันนี้เนี่ยทางผมและคณะเองก็จะต้องมอบบ้านในพื้นที่อำเภอไพรบึงถึง5หลัง นะครับก็อาจจะไม่ได้ พูดอะไรยาวเนื่องจากว่าเกรงว่าฟ้าฝนในวันนี้ โดยปกติเราไปมอบบ้านทุกวันเนี่ยฝนจะตกเกือบทุกวันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันสุดท้ายเมื่อบ้านหลังสุดท้าย ก็จะฝนจะตกเนี่ยแต่วันนี้รู้สึกว่า มาตั้งแต่หลังแรกเลยนะฮะก็คำมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องขออภัยอาจจะได้ไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายนะครับ ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของทางทีมของพวกเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขอถือโอกาสนี้ได้แนะนำนะคนที่ พวกเรามาให้กำลังใจนะครับกับ พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ยังก่อน พ่อใหญ่คำมอนหรือคำหมอน คำมอน เป็นสามี เจ้าของบ่ มาลีนี่คือเจ้าของบ่ โอ้ ครับ ก็ วันนี้คณะที่มานะฮะก็คือมาหลายท่านนะก็ขออนุญาตแนะนำก่อนเลยนะครับ